ไปยัง ตอนนี้กำลังรถตู้มาแล้วแต่เรากำลังจะขึ้นไป เอ่อ รถบนรถตู้นะคะ แล้วก็จะเดินทางไปที่ริเวอร์ซิตี้นะคะ
พอไหมตัวเล็ก
แล้วเราก็จะขึ้น หนูหนูต้องนั่งข้างในใช่ไหมมันหนูตัวเล็ก ได้ไหม อีกที่พอไหม โอเค
โอ้โหมี
ได้ไหมเออ
ค่ะ
แล้ว เอ๊
อันนี้ก็สาวๆ
ใช่สาว
อึดอัดไหมอ่ะ
ๆได้ค่ะ
คนต้องมานั่งข้างใน
ไม่สบายมากค่ะสบายมากอบอุ่นดี
สบายมากค่ะ หายใจไม่ออกเอง
เอาไปน้องเมย์กระโดด ไปน้องเมย์กระโดดไป
หลังสิดูดิพี่แต่ไปนั่งหน้าได้นะมามาเถอะไปนั่งเบียดกัน
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่พี่พี่จาไม่เป็นไรเอาเลย
จะไปนั่งเบียดกันทำไมเออ
หนูอบอุ่นพี่เหน่งไหมคะพี่เหน่ง
โอ้ยเยอะแยะเลย
อืม
ได้ไหม
มา
ได้นี่ไงได้อยู่ได้
อยู่
กว้าง
เดี๋ยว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 
อย่าส่งน้องเมย์ไป ถ้าอยากถ่ายก็หันหน้ามาทางนี้
เออเนี่ยได้ถ่าย
ขอขอขอได้สู้เลยค่ะ
เออเออทิชชู่ทิชชู่อ่ะ
มาแล้วเอาเดี๋ยวมานั่งข้างหน้าแล้ว
อกด้วยก็ได้นะคะ ไม่ได้อกไปเลย
แอบ
ใช่